สวัสดีครับ ผม JC จาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันที่ผม พลาดไม่ได้ไปดูในโรงนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ดันไปดูเรื่องอื่นแทนแล้วก็จำได้ว่ามันไม่ค่อยจะสนุกด้วยนะ แล้วพอมีรีวิวมาว่า เฮ้ย Puss in Boots นี่คือภาคนี้คือ the best นะครับ ผมก็เลยรู้สึกเสียใจมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถดูได้ Netflix นะ ในภาคนี้นะครับ จะชื่อว่า Puss in Boots The Last Wish ก็ในเนื้อเรื่องนะครับ มันก็จะตอบกันมาแหละ คือ Puss in Boots เนี่ยเขาเป็นหนังที่ spin off มาจาก Shrek ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนเราดู Shrek 2 3 4 ภาคเนี่ย มันก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวแมวใส่หมวก แล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะครับ เขาก็จะชื่อว่า Puss in Boots นะ ซึ่งจะเป็นเหมือนเป็นพ่อหนุ่ม เพย์บอย สไตล์แบบละตินอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ introduce มาตั้งแต่ภาคแรกนะครับ อย่าง Kitty Softpaws นะครับ ที่ได้คุณซาม่าไฮเยกมานะครับ เป็นแบบ sexy star ขวัญใจเลย ทีนี้เนี่ย ภาคล่าสุดเราพูดถึงภาคล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมดูเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้นมากแล้วก็พอจะรู้เรื่องย่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องย่อคือว่า ตัวของ Puss in Boots เนี่ยเขาเป็นแมวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแมวเนี่ยก็มี 9 ชีวิตนะครับ ฝรั่งกับคนไทยเขาก็มีเชื่ออะไรแบบนี้คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวของ Puss เองเนี่ยเขาใช้ชีวิตมาอย่างโลดโผนนะครับ มีวีรกรรมอะไรต่างๆ นานา แล้วก็ตายไปหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอนับดูดีๆแล้วเขาตายทั้งหมด 8 ครั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งที่ 9 เนี่ยก็คือถ้าตายแล้วตายเลยนะครับ ก็หมอก็บอกมา <laughs> ว่าหมอรักษาบ่อยแล้ว คือตายบ่อยเหลือเกินนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Wolf นะครับ Wolf เนี่ยก็เป็นเหมือนกับแบบนักล่าฆ่าหัวนะครับ แล้ว ตัวของ Puss in Boots เนี่ยวินาทีนั้นก็ได้รู้สึกถึงความกลัวเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เลยต้องหนีไปใช้ชีวิต แบบว่าบั้นปลายชีวิตอยู่กับแบบคุณป้าเลี้ยงแมวอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ไปรู้ความลับมาว่ามันมี แผนที่อยู่นะครับ ซึ่งแผนที่เนี่ยจะพาไปที่ Dark Forest แล้วก็จะไปหาไปขอคำ wish ไปขอ คำขอสุดท้ายนะครับ ที่แบบว่าสามารถขออะไรก็ได้ที่สามารถ granted wish ให้กับคุณได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้เราก็พอจะเดาได้แหละว่าโอเคเขาจะต้องการทำอะไรยังไงนะ ทีนี้ตัวละครในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีตัวหลักๆ ก็คือตัว Puss in Boots เองตัว Kitty Softpaws ใช่ไหมครับ ที่ต้องการจะขโมย ไอ้แผนที่นี่เหมือนกันเพื่อจะไปขอเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวของ Perrito ที่เป็นตัวแบบไอหมาชิวาว่านะครับ ที่แบบแม่งโคตรน่ารักแล้วก็เป็นตัวป่วนตัวขโมยซีนของเรื่องนี้เลยนะครับ คือปกติเนี่ยตอนเราดู Shrek ใช่ไหมครับ พวกมันจะมีตัวขโมยซีนหลายตัวแล้วก็ Puss in Boots ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับ แต่พอมาเรื่องเนี้ย Perrito เป็นตัวที่ขโมยซีนแทน แล้วก็จะมีตัวของ Goldilocks นะครับที่จะมากับMama Bear Papa Bear แล้วก็ Baby Bear นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเคยฟังนิทานมาพวก Fairy Tale ของฝรั่งเนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อ Goldilocks ก็จะเป็นแบบเป็นเด็กหญิงกำพร้าที่ เข้าไปในบ้านใช่ไหมแล้วก็ไปนอนเตียงของหมีอ่ะที่แบบว่าเตียงนี้ก็นุ่มไปเตียงนี้ก็แข็งไปแล้วก็เตียงนี้แหละ just right นะครับซึ่งก็จะมีตัวละครนี้ด้วยแล้วก็จะมีตัวของ Jack Horner นะครับ ก็หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้แหละไอ้ Jack Horner นี่จะเป็นแบบตัวร้ายแบบตัวร้ายที่ ร้ายแบบร้ายสุดๆนะครับของเรื่อง คือผมช็อกมากว่าแบบเฮ้ยทำไมมันมีคนตายด้วยเหรอในเรื่องนี้คือแบบตายแบบตายแบบเหลือแต่กระดูกตายแบบหายไปเลยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันแอนิเมชันที่มันเรทอะไรวะมันเรท PG นี่หว่าตอนแรกเข้าใจว่าแบบว่าให้เด็กดูได้นะครับจริงๆเนี่ยมันคือสำหรับผู้ใหญ่ดูได้เลยนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่ไปเกี่ยวพันกันแล้วก็ต้องไป ในป่านั้นเพื่อจะไปหา Last Wish นะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจของเรื่องเนี่ยคือตัวร้ายครับตัวที่น่ากลัวที่สุดนั่นคือตัวของ Wolf นะครับซึ่ง Wolf เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าแม่งเป็น villain ตัวหนึ่งที่ แบบ ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงผมคิดว่ามันเป็นตัวแบบเทพๆเลยคือในปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าหนังของปีที่แล้วใช่ไหมครับปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามี Everything Everywhere All at Once ใช่ไหมที่ผมนึกออกแบบตัวร้ายอ่ะ นะครับน้องชื่ออะไรน้องจูนใช่ไหมแล้วก็ไอตัวนี้แหละก็ไอ Wolf เนี่ยแหละที่แม่งแบบสุดจริงคือตอนดูกังฟูแพนด้าเนี่ยพวกตัวร้ายหลายๆตัวเราก็คิดว่ามันโหดมันอะไรมันก็จะมีมุมฮามีมุมอะไรใช่ไหมครับแต่ว่า Wolf เนี่ยทุกครั้งที่มันเปิดตัวคือแบบแม่งชิลแม่งแบบ goosebump คือเป็นตัวร้ายที่ introduce มาได้ดีมากๆเลยนะครับผมรู้สึกทึ่งมากแล้วผมคิดว่าแม่งแบกเรื่องนี้เลยเรารู้สึกกลัวทุกครั้งที่ Wolf โผล่ออกมาแล้วมันก็จะมีคำพูดอะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วมันก็จะมีพลัง อะไรที่แบบว่าคือถ้าเกิดว่าคุณดูหนังดูการ์ตูนแล้วคุณรู้สึกว่าตัวร้ายตัวเนี้ยมันเก่งมากๆอ่ะพระเอกจะสู้ยังไงวะคือ Wolf แม่งมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมชอบในภาคนี้มากๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Perrito แหละตัวหมาไอหมาชิวาว่าคือทุกเรื่องหนังหลายๆเรื่องแอนิเมชันหลายเรื่องมันจะมีตัวละครที่มันเอาไว้สร้างสีสันเอาไว้เป็นแบบตัวโดนตัวฮาหรือแบบไอตัวที่แบบมองโลกในแง่ดีจนน่ารำคาญอะไรเงี้ยบางตัวมันเยอะเกินจนมันน่ารำคาญใช่ปะแต่ไอตัวเนี้ยมันกำลังดีครับมันเป็นตัวแบบช่างจ้อช่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกำลังดีอะความน่ารัก แล้วก็มุกที่มันเล่นแต่ละมุกอะมันคือกำลังดีมากนะครับบทแต่ละอย่างก็คือมันลงล็อกแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะรู้สึกว่า เขาเรียกว่าแบบมัน well written มากคือสคริปต์เนี่ยครับที่เขาเขียนบทมามันคือแบบ A ไป B ไป C แล้ว C มันต้องมา canon ต่อเพื่อมาโดนเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าเขียนออกมาดีมากเลยครับการดำเนินเรื่องราวเนี่ยของมันดีมากแล้วก็พวกการใช้มุกตลกต่างๆแล้วก็ เรื่องของแบบ pun นะครับแบบว่า มันใช้คำมันใช้คำมันเลือกการใช้คำได้น่าสนใจมากๆนะครับอย่างนี้คุณต้องลองดูนะจริงๆถ้าดูแบบเป็นภาษาอังกฤษมีซับไตเติลได้เนี่ยก็จะโอเคคุณจะเห็นว่าเขาเลือกใช้คำหรือว่าเลือกการใช้เล่นมุกอ่ะมันสอดคล้องไปหมดเลยแล้วมันเข้ากับสถานการณ์ได้ดีมากซึ่งไม่แปลกนะครับเพราะว่า มันตั้งแต่เราดูพวกแบบตระกูล Shrek ตระกูลอะไรพวกเนี้ยมันเป็น แอนิเมชันที่มันปราณีตนะครับมันไม่ใช่แอนิเมชันที่ ขาย ขายแบบเพื่อจะขายเด็กไปอย่างนั้นมันต้องเป็นแอนิเมชันที่คนใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่เนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนั่งดูกับลูกแล้วก็สนุกตามแบบ enjoy ตามไปได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยพวกตระกูลที่เขาทำเนี่ยครับตัวของ Joel Crawford นะครับแล้วก็Janelle Mercado อะไรเงี้ยคนเขาก็ทำพวกแบบแอนิเมชันอะไรพวกนี้มาเนี่ยครับPenguins of Madagascar อะไรเงี้ยคือโหอันนี้ผมชอบมากนะครับ แล้วก็พวกตระกูลกังฟูแพนด้าทั้งหลายเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็ Shrek ด้วยใช่ไหมซึ่งมันคือมันตรงจริตผมอะเอาง่ายๆแล้วกันมันค่อนข้างจะตรงจริตผมเรื่องการเล่าเรื่องที่มัน เหมือนจะทำมาให้เด็กแต่แบบผู้ใหญ่ดูได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะพูดถึง จริงๆถ้าพูดถึงหน่อยก็เรื่องเพลงเพลงก็ดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายจริงๆที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือภาพนะครับ มันคือเฮ้ยแม่ง beyond ว่ะ คือ มันไม่ธรรมดาว่ะเอาจริงๆเพราะว่า ก่อนหน้าเนี่ยเวลาเราดูตัวของไอ้พิกซ่าใช่ไหมครับ ดูแบบพวกอะไรพวกแอนิเมชันน่ะเราก็จะชินภาพกับอย่างนั้น พอเรามาดู DreamWorks งานของ DreamWorks ใช่ไหมครับ ผมนึกไปถึง Spider-Man เลยอะ Across the Universe ประมาณนั้น คือมันไม่ได้เอาลายเส้นแบบ comic แบบวุบวับวุบวับมาแบบเหนือๆอย่างนั้น แต่มันมีความผสมที่มันลงตัวครับ มันเป็นแอนิเมชันที่สมจริง แล้วก็มีความเป็นภาพการ์ตูน แล้วก็มีความแบบสวยโคตรๆแบบ 4K แล้วก็มีความแบบดุดัน มีความแอคชั่น คือมันรวมกันทั้งหมดอะความรู้สึกว่ามันแม่งกลมกล่อมมาก คือตอนผมดู Spider-Man จริงๆ ผมตาลายนะ มันเยอะเกินนะครับ แล้วบางทีดู ของ Pixar เยอะๆ บางทีก็รู้สึกว่า แบบยังไงอะดิสนีย์ดูมันรู้สึกว่ามันก็ชินอย่างนั้นไปแล้วอะมันรู้สึกไม่มีอะไรตื่นตาตื่นใจ พอมาเห็น DreamWorks แบบเอ้ย ภาพแม่งอย่างดีนะครับ ซีนแม่ง ลื่นไหลดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ดูแล้วมันชอบนะครับ แล้วก็มัน ประจวบเหมาะกับการที่เขาสร้างวายร้ายตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตอนจบก็พีคไปอีกว่าวายร้ายตัวเนี้ยจริง ๆ แล้วมันคือใคร จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันมีแบบจุดหักมุม ไม่ใช่จุดหักมุมหรอกเป็นแบบว่า จุดเฉลยอะไรต่างๆ แล้วก็ การที่มันจบอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบกลมกล่อมลงตัว มันก็จะจบตามสไตล์แบบหนังประมาณนี้แหละ แล้วก็คิดว่าหลังจากจบแล้วเนี่ยอาจจะมีภาคต่ออาจจะมีการ cross กันกับ Shrek หรือเปล่าอาจจะมีการคืนชีพ Shrek มาอีกนะครับ เพราะว่าเขาไปที่ดินแดนแบบ far far away ประมาณนั้นนะในตอนจบใน end credit นะครับ ก็อะไรน่าสนใจนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับ Puss in Boots เนี่ย รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมดูใน Netflix นะ ผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยเนี่ยมันเข้าเป็นโปรแกรมเดียวกันเข้าสตรีมมิ่งเดียวกันหรือเปล่าไม่งั้นคุณอาจจะต้องเช็คใน Disney อาจจะต้องเช็คเนี่ยครับ Netflix แล้วก็ ผมเห็นใน Prime Video ก็มีนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ดูฟรีก็อาจจะต้องเช่าแบบว่า เช่าดูหรือว่าซื้อใน Account ของคุณมาดูได้นะครับเรื่องนี้จริงๆ รับรองดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็คลิปรีวิวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ดูเรื่องนี้มาแล้วก็ ช่วย Comment มาหน่อยว่าคุณชอบเรื่องนี้ไหมแล้วชอบเพราะว่าอะไรนะครับ ผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปผมชอบเพราะว่าภาพมันสวยแล้วก็ตัวร้ายมันโหดดีนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะมีรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ต่างๆนะครับ ช่วงนี้ซีรีส์ดองเยอะมากเพราะว่าผมดันไปติดไปเริ่มดู Orange is the New Black นะครับ แล้วก็ยังเชลดอนก็ยังดูไม่จบเลยคือ เรื่องที่ดูยังไม่จบเนี่ยก็ทำรีวิวไปแล้วนะ แต่ว่ามัน move on ไม่ได้ครับ เราพยายามอยากจะดูให้มันจบก่อน ซึ่งแม่งหลายซีซั่นเหลือเกินนะครับ แต่ไงก็เดี๋ยวจะดูหนังเรื่อยๆแหละนะครับ ช่วงนี้อาจจะซีรีส์อาจจะดูน้อยลงหน่อย แล้วก็ผมจะมารีวิวต่อนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน